สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับพบกับเราสองคนครับในรายการชิมลางตัวอย่างสยองครับ
ผมวันนี้นะครับ
ครับ
บรรยากาศก็จะเปลี่ยน
มาก
เรามาอยู่ในสถานที่จริง
โอ้ขนลุกเลยขนลุกเลย
นะครับสถานที่จริงนะครับผม
ครับ
และตัวอย่างวันนี้นะครับ
ครับ
ก็เป็นตัวอย่างหนังที่เกี่ยวกับสถานที่จริงเหมือนกัน
ในกรุงเทพ
ในกรุงเทพ
อ่า
สิบสามแห่งเนี่ย
ครับ
ครับ
ซึ่งอ่ะก็บอกก่อนว่าชิมลางตัวอย่างสยองในสัปดาห์นี้ครับ
ครับ
พูดถึงภาพยนตร์ไทยเรื่องใหม่ครับ
ครับผม
ใช่
เป็นหนังผี
อ่า
นะครับผม
ครับ
ไปดูเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ใช่
นะครับผม
ครับ
ไปดูครับกับเรื่อง
Bangkok13 ครับ
ที่เนี่ยเขาบอกว่ามีนักโทษผูกคอตายอ่ะสี่ห้าคนแล้ว เคยได้ยินข่าวไหม
เปียมีความสามารถพิเศษพี่อยากมียังไม่มีเลย
แกเห็นจริงๆใช่ปะ
หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่
เอ็งเคาะไปที่เสาสีแดงนั่นดังๆสามครั้ง
ไม่เห็นมีเหี้ยเลย
แต่ละที่มันก็ต้องมีใครที่ยังมีห่วงมีความโกรธความเกลียดชังกันอยู่ โดยเฉพาะที่ที่ยังไม่ได้ทำพิธียังไม่มีใครมาปลดปล่อยอะไรเขาเลยอะพี่
ก็กูถึงมาที่นี่ไงเฮ้ย ไอ้พวกตายโหงอ่ะมาเลยมากันเยอะๆยิ่งเยอะยิ่งดีเว้ย
ทุกคนออกมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะพี่แดงพี่ปาออกมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ถ้าใครออกมากูไล่ออก เปิดโลง
จะดีเหรอคะพี่
มึงปอดแหกไปได้
ต้องอย่ามาทำอะไรพวกพี่เลยพวกพี่มาดี
ครับเป็นไงบ้างครับกับภาพยนตร์เรื่อง Bangkok13
อ่าหรือบาง
ครับ
Bangkok thirteen นะ
City of Death
โอ้โห
โอ้โห
ชื่อนะสยองใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่ครับ
เรื่องราวนี้ก็
ยังไงพี่
ดูแล้วนึกถึงคนอวดผีนะ
อ่าใช่
ไอช่วงอะไรนะเขาช่วงอะไรนะล่าท้าผีป่ะ
ล่าท้าผี
เออครับคล้ายๆกัน
อ่าครับ
แต่อันนี้เป็นอาจารย์เลย
ใช่
อาจารย์พูดใหม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น้องแท็ก
ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่น้องแท็กนะครับผม
ครับผมก็เรื่องราวพูดถึงสิบสามที่ที่เรียกได้ว่าเฮี้ยนที่สุดในกรุงเทพ
ครับผม
ซึ่งสิบสามที่นี้เป็นที่จริงด้วย
เออในหนังเขาบอกนะหนังเขาเมื่อกี้เขาบอกเลยว่าถ่ายถ่ายทำในสถานที่จริง
อ่า ใช่ถ่ายทำในสนามที่จริงซึ่งสิบสามที่นี้ก็จะเป็นพวกอะไรนะบ้านร้างปากกาที่เรารู้จักกันนะนะเปิดตาม Google แล้วลอง
ครับ เออครับผม
search ดูก็ได้ครับ
ครับผม
สิบสามที่ที่เฮี้ยนที่สุดในกรุงเทพ
อ่า ครับผมนะก็จะเป็นเรื่องราวของการไปพิสูจน์
ครับ อ่า
กันว่ามีผีจริงหรือไม่
ใช่
ดูแล้วก็ นะ
ก็น่าสยองอยู่
ตัวอย่างนี้ก็ถือว่ามีช่วงช็อกเยอะอยู่เหมือนกัน
ได้มีช่วงผีปุ๊บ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 มาซึ่ง
ช่วงช็อกอยู่เหมือนกันปุ๊บก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมแล้วก็
ใช่ครับ
นักแสดงก็นะคุ้นคุ้นหน้ากันดีอยู่นะครับ
คุณคุณหน้ากันดีอยู่ใช่ครับ
ครับผู้กำกับครับ
ครับ
คุณตุลสิทธิ์นิยมกุล
คือใครครับพี่
เคยทำเนี่ยศพไง อาจารย์ใหญ่อ่ะ
อ๋อที่เป้อารักษ์เป้อารักษ์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ศพของสหมงคลฟิล์มอ่า
อ๋อ เออแล้วก็อย่างเรื่องเอ่อน้ำมันพรายทีดี
โหแต่ละเรื่องนี่ขนลุกทั้งนั้น
เออนะครับผมก็
ครับผม
ทำหนังทางนี้นิยมสายนี้มาเลย
ใช่ครับ
ครับผมก็หนังนี้แต่คือเรื่องแรกๆจะทำหนังหวานๆนะพวกปลาอินเลิฟอะไรพวกนั้นเออแล้วตอนหลังว่าพลิกเปลี่ยนนะครับก็เป็นหนังผีก็ดูแล้วก็มือเก่าน่าจะใช้ได้อยู่ครับ
อ่า ครับผม น่าจะใช้ได้นะแล้วพร้อมกับเรื่องราวพูดถึงเนี่ยแหละเรื่อง
มัน
สถานที่จริง
มันแบบนะมันดูใกล้ตัวมันดูใกล้ตัวและน่าสนใจนะครับดูแล้วก็โอ้โหได้ใช้ได้อยู่นะครับจังหวะชงจังหวะช็อกคนดูว่า
เออ ใกล้ตัวมาก ใช่ครับ นั่นเลย
เยอะ
ก็หวังหวังว่าน่าจะเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกไทยสยองขวัญเรื่องแรกที่
ไม่ใช่ตุ้งแช่มาก
ได้ ใช่
เพราะพักหลังหนังผีไทยจะเป็นตุ้งแช่ซะเยอะ
โอ้ยแห่กันอย่างเดียวเลย
เออนะแล้วก็
เงียบๆปุ๊บมาแห่
อ่าครับผม
มันก็ไม่ใช่
และ ไอปริมาณถึงสิบสามสถานที่เนี่ย
เออ ใช่
มันนะมันน่าจะมีอะไรที่หลอนหลอนมากกว่ามากกว่าตกใจอ่ะเออนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าถ้าคิดคิดคร่าวๆเนี่ยมันจะไปจบยังไงถูกไหมพี่ดังนั้นเนี่ยเนื้อเรื่องอาจจะประมาณว่าอันนี้ในในความเห็นผมนะคือ
ใช่ครับ อ่า
อาจจะเป็น ตึ๊ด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 ไปจนแบบว่าเนื้อเรื่องแบบผู้หญิงคนนี้ตายที่สถานที่แรก
เออ อ่า
แล้วก็ เรื่องที่สองการไขปริศนาไปเรื่อยๆ
ครับผมก็เป็นไปได้แต่คือ
อ่าอาจจะเป็นอย่างนั้น
ในตัวอย่างสุดท้ายน่ะไอตัวอาจารย์น่ะ
ครับ ครับ
บอกว่าไอคนในนั้นน่ะเจอผีจริงอะจะออกขอออกไปไงแล้วก็ตะโกนบอกว่าใครออกมาจะโดนไล่ออกอะไรเอออาจจะต้องแบบว่าอาจจะ
อ่าใช่ครับ นั่นแหละ
นั่นน่ะอาจจะต้องโดนเล่นงานกันขนาดหนักประมาณอย่างนั้นครับผม
ใช่ครับอย่างนี้แหละครับน่าดูครับภาพยนตร์ไทยครับเรื่องสิบสามแบงค์
ครับ bangkok13 เออชื่อหนังยังจำไม่ได้เลย
ไม่งงไปหมดสิบสิบสามเกมสยองอีกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ bangkok13 ครับ
เออครับ ครับผม
โอเคครับหากภาพยนตร์เรื่อง bangkok13 ครับเข้าฉายครับ
ครับ
พี่ต้อยจะ
ดู
เพราะว่า
มันดูน่าสนใจดีสิบสาม
ครับ
สถานที่แล้วก็คือพี่เป็นคนไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่องผีไง
ก็พี่กลัวไง
ก็อยากรู้เหมือนกันว่าสิบสามที่มันมีอะไรบ้างเพราะพี่รู้ไม่คร้บ
โอ อ๋อไม่กลัว
เออรู้ไม่ครบจะได้รู้เออได้เข้าไปดูบ้างแล้วก็ดูแล้วเนี่ย
อ๋อ
คือ คือมันคล้ายล่าท้าผีมาก ก็เลยอยากจะรู้ว่าเขาจะฉีกตัวเองออกไปยังไง
อ่า
เออนะครับผมอยากไปรู้ตรงนั้นด้วยครับ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับครับสำหรับผมนะครับก็จะดูครับ
ครับ อ่าเพราะอะไร
เพราะว่า สิบสามที่เนี้ย เราก็รู้อยู่แล้วว่าที่ไหนแต่แค่ว่า
อืม
ความสยองอ่ะผมอยากรู้ว่าเขาจะสื่อออกมาเป็นยังไงใช่ไหม
อ่า ครับผมแล้วแต่ละที่ก็มีเรื่องราวเนาะ
ครับผม ถูกต้อง
อ่ามันมันเด่นตรงนี้ด้วยไงคือว่าสร้างสร้างจากสถานที่จริง
ใช่
เออนะครับผมก็เลยแบบว่านะมันก็มีเสน่ห์ของมันอยู่
ครับผม ใช่ครับคือสถานที่สถานสิบสามสถานที่เนี้ย ก็แปลกใหม่สำหรับผมเพราะสิบสามสถานที่ที่ผมจัดใน list ในใจคือพวก
อืม
ย่านรัชดา
อือฮึ
อ่า
อะไรฮะ
ครับ
ซอยสามซอยสี่
ซอยสามซอยสี่
อ่า
รัชดาพวก
อ่า อาร์ ซีเอเออ
อา ร์ดีพวก อะไรนะโนอาพวก
เออเฮ้ยไม่ใช่แล้วโอ้ยเด็กเขารกเขาพงแล้ว
โนอาแนนซี่โบตัน
เฮ้ย
เอออันนี้ผมลองโอ้เฮี้ยนทุกตัวพูดจริงๆที่ที่ผมมีไปเนี่ย
เหรอ
อืม เฮี้ยนเฮี้ยนจริงๆครับพี่ต้อยมีไหมสถานที่
เฮี้ยนเลยเหรอ ไม่มีพี่ไม่มีพี่ไม่มี
ฮะ โอ้ตายแล้ว
สถานที่แบบนี้ไม่มี
แต่เห็นบ่อยย่านรัชดา
อ่า
ทักทายกันด้วยเปิดห้องวีประจำ
โอ้ไม่ต้องทักไม่ต้องเรียกไม่ต้องคุยครับผม
เราไม่ต้องเรียกนะโอเคครับ
ครับอ่ะ
ดังนั้นครับหากภาพยนตร์เรื่อง Bangkok13 ครับเข้าฉายครับเราสองคนมีมติว่าครับเราจะ
ครับผม
ดูครับ
ดู